ผู้มีบุญทุกคน
ท่านมหาเศรษฐีผู้มีบุญทั้งหลาย อะทาสิเม อากาสิเม ญาติมิตตาสขาจะเม เปตานังทักขินังทัชชา ปุพเพกตะมนุสลัง แปลถอดความว่าเมื่อลึกถึง พ่อแม่ครูบาอาจารย์ ที่เคยให้สิ่งนี้ทำสิ่งนี้ เลี้ยงดูอุปถัมภ์ค้ำชูเรา ตลอดระยะเวลาที่ท่านมีชีวิตอยู่ หลังจากท่านจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ถือว่าเป็นคนมีความกตัญญูกตเวที ท่านพระครูปริยัติยานุกูล เจ้าวาดวัดเลืองยศสุทธารามในปัจจุบัน ระลึกถึงพระคุณของ ท่านเจ้าคุณพระมงคลรัตโนภาส อดีตเจ้าวาด และอดีตเจ้าคณะเขต ซึ่งถึงแก่มรณภาพไปแล้ว ถึงหนึ่งร้อยวัน ในวันนี้ก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ ต้องขออนุโมทนาสาธุการ อะไรก็ตามแต่ เมื่อ มีความกตัญญูกตเวที เป็นนิมิตหมายของคนดีทั้งนั้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระวิสุทธาธิบดี อดีตเจ้าวาดวัดไตรมิตรวิทยาราม ท่านปรารภ กับพระเถระ ซึ่งรับตำแหน่งเจ้าวาดในเขตกรุงเทพมหานคร ท่านปรารภว่าท่านพระครู ที่เป็นเจ้าวาด อย่าทำอะไรคนเดียวนะ มันจะเหน็ดเหนื่อย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องนู้นเรื่องนี้มาติดต่อเจ้าวาดหมดมันเป็นเรื่องเหนื่อย ตั้งผู้ช่วยบ้าง ให้เขามีช่วยมีส่วนในการช่วยงาน แต่ว่า ต้องหาคนที่กตัญญูกตเวทีนะ เขาช่วยแล้วก็ช่วยด้วยความรัก ช่วยด้วยความเคารพ เมื่อเราจากไปแล้วเขาก็มีความกตัญญูกตเวทีให้เป็นอย่างนั้น มันถึงจะก่อให้เกิดความผาสุกร่มเย็นเป็นสุขดังกล่าวแล้ว และอยู่ได้ เด็กก็มีความกตัญญูกตเวที ผู้ใหญ่ก็มองคนเป็นดังกล่าวแล้ว ท่านเจ้าคุณมงคลรัตโนภาสท่านเป็นศิษย์ ของหลวงพ่อพระวิสุทธาธิบดี สมภารดีมีธรรมนำเณรพระ เณรพระดีมีธรรมะสนับสนุน ศิษย์ที่ดีมีธรรมช่วยค้ำจุน เพื่อเป็นคุณของอารามให้งามเอ่ย วัดจะงามได้ เพราะสมภารมีแบบอย่างแบบแผนแบบฉบับที่น่าชื่นชม อนุโมทนาสาธุการ กับท่านพระครูปริยัติยานุกูล เจ้าวาดองค์ปัจจุบัน รังสรรค์ทุกอย่าง เพื่อจะตอบแทนคุณ พระเดชพระคุณเจ้าคุณพระมงคลรัตนาภาส ซึ่งเป็นพระเถระ ซึ่งเป็นเจ้าวาด ซึ่งจากไปยังไม่มีวันกลับ ด้วยการทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้ในวันนี้ ครบหนึ่งร้อยวัน สิทธิมัตถุ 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 อิทังพลัง เอตสมิง รัตนตมิง สัมปทานเจตโส ขอสิ่งที่หวัง ขอสิ่งที่ต้องการ ขอสิ่งที่ปรารถนา จงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีทันใดด้วยเทอญ